สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง NangNang พารวยนะคะ สูตรหวยดีๆนะคะ วันนี้นะคะแอดจะมาสอนสูตรปักสิบล่างห้าตัวนะคะ ห้องรวยนะคะ แต่เราก็ไปใช้ได้ทุกเว็บนะคะ สูตรนี้นะคะ อ่าสิบรอบจะเข้ากี่รอบจะหลุดกี่รอบนะคะ อ่าใครที่กดเข้ามาดูแล้วนะคะ แอดก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน อี พี ต่อๆไปนะคะ อ่าแอดก็จะหาสูตรใหม่ๆมาให้นะคะ มาลงให้มาแบ่งปันให้ตลอดนะคะ อ่า สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ สี่สิบสาม แล้วนะคะ ใครที่อ่ามาไม่ทันหรือว่ามาทีหลังนะคะ <coughs> ก็ดูย้อนหลังได้เลยนะคะ อ่าใครที่ไม่เข้าใจก็ดูให้จบคลิปนะคะ อ่าเดี๋ยวแอดจะมาสอนนะคะ สูตร ปัก สิบ ปักสิบล่างก็คือ ถ้าเราลงทุนนะคะ ห้าบาท ทุน ห้า บาทของเรานะคะ จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กำไร สองร้อย บาท ต่อรอบนะคะ ถ้าเราลงทุน สิบ บาทนะคะ จะอยู่ที่ ห้าร้อย กำไร อยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ ต่อรอบนะคะ อ่า ถ้าใคร อ่า ไม่มีทุน แอดแนะนำให้แทง สอง บาท แล้วก็ทบนะคะ สาม บาท แล้วก็ทบนะคะ ถ้าใครมีทุนก็คือเล่นสเต็ปแบบว่า ห้า บาท สิบ บาท ทบอย่างนี้นะคะ ถึงจะได้นะคะ รอบสองรอบเราก็ได้ถอนแล้วนะคะ อ่า แอดจะใช้ หน่วยนะคะ หน่วยล่าง แล้วก็หน่วยล่างนะคะ หน่วยล่าง หน่วยล่างบวกกันนะคะ หน่วยล่างบวกหน่วยล่าง ก็คือ สามบวกสาม บวกสาม เท่ากับ หก อ่า เราจะบวกด้วย สาม นะคะ บวก สาม คงที่นะคะ บวก สาม จะได้ เก้า นะคะ เราจะนำมาแทงในรอบถัดไปก็คือรอบที่ สาม นะคะ เราจะได้ เก้า ก็คือเอา เก้า มานะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ รอบนี้เข้านะคะ บวก สองร้อย สวยงามนะคะ อ่า รอบที่สองนะคะ นี่ก็คือ หกบวกหกก็เป็น สิบสอง นะคะ บวก สาม คงที่ก็เป็น สิบห้า เราจะได้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เข้า แปด นะคะ บวก สอง อย ห้องนี้เป็นห้องรวยนะคะ ของวันที่ห้า เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ อ่า เราก็ไปใช้ได้ทุกเว็บนะคะ ไปดัดแปลงใช้ได้นะคะ อ่า เจ็ดบวกเจ็ดก็เป็นสิบสี่นะคะ สิบสี่บวกสามก็เป็นสิบเจ็ด เราจะเอาตัวท้ายนะคะ ได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สวยงาม บวกสองร้อย ถอนแล้วนะคะ สามรอบเราก็ถอนแล้วนะคะ อ่า รอบละห้าบาทนะคะ กำไรเราอยู่ที่หกร้อยบาทแล้วนะคะ อ่า สามรอบนะคะ อ่า สองบวกสองเป็นสี่นะคะ สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เข้านะคะ บวกสองร้อย อ่า แปดบวกแปดเป็นสิบหก อ่า สิบหกบวกสามคงที่ก็เป็นสิบเก้านะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เข้าอีกแล้วนะคะ สองร้อย ถ้าเราลงทุนสิบบาทแล้วก็กำไรต่อรอบก็สี่ร้อยนะคะ กำลังตามกำลังทรัพย์ของเรานะคะ ที่เราจะเอามาแทงนะคะ สี่บวกสี่เป็นแปดนะคะ แปดบวกสามนะคะ ก็เป็นสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สวยงาม สองร้อยนะคะ เข้าอีกแล้วนะคะ อ่า ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะคะ บวกสามคงที่ก็เป็นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เข้านะคะ แอดไม่ได้แต่งเลขนะคะ ดู ย้อนหลังได้เลยนะคะ ดู ดูผลของวันที่ห้านะคะ ห้องรวยนะคะ อ่า แอดก็ถอนมาแล้วนะคะ แต่แอดก็แทงรอบละสองบาทนะคะ หลุดแอดก็ทบนะคะ อ่า สามบวกสามเป็นหกนะคะ บวกอีกสามคงที่เป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สองร้อย สวยงาม สองบวกสองเป็นสี่นะคะ บวกสามก็เป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สวยงามนะคะ สองร้อย อ่า รอบต่อไป เก้าบวกเก้าก็เป็นสิบแปด บวกสามคงที่ก็เป็นสิบเอ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ สวยงามไหมคะ สิบรอบ ยังไม่หลุดเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ กำไร สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด สองพัน นะคะ กำไร สวยงามมาก อ่า แอดก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่กดเข้ามาดูหรือว่ากดติดตามแอดนะคะ แอดก็ขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ ปังๆนะคะ ได้ถอนกันทุกคนนะคะ วันนี้แอดก็ขอขอบคุณสมาชิกนะคะ สวัสดีค่ะ